สวัสดีครับผม YA MITSU นะครับวันนี้เราจะพามาชมเจ้าตัว Attrage นะครับผมตัวนี้นะครับมากับชุดแต่งนะครับแล้วก็ล้อแม็กแต่งเต็มกันไปเลยนะครับผมตัวนี้ติดฟิล์มดำด้วยนะครับให้ความสปอร์ตนะครับผมรุ่นนี้ต้องบอกกันว่าเป็นรุ่น Attrage นะครับอยู่ในเกรดรุ่นเรียกว่ารุ่น 1.2 Active CVT ตัวนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยจะไม่ใช่ล้อแม็กแบบนี้นะครับผมจะเป็นแบบว่าล้อกระทะมีฝาครอบราคา 529,000 บาทนะครับผมถ้าสีขาวมุกก็เพิ่ม 7,000 นะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือเพิ่มชุดแต่งเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มล้อแม็กเข้าไปขอบ 15 เป็นแบบว่าดำแดงลายดอกไม้นะครับขอบ 15 เข้าไป ก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับดำแดงเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันนะครับแล้วพาไปดูว่าตัวนี้เนี่ยมีออปชั่นอะไรบ้างมีแบบว่าหน้าจอมีอะไรเงี้ยมันน่าใช้ไหมเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นแบบดำแดงนะครับผมมี กระจังหน้าสีดำเงานะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับถัดมาจะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมโอ้โหมีครอบเบรกด้วยตัวนี้ สวยงามมากแล้วก็เป็นดำแดงเหมือนกันมันจะเข้ากับตัวชุดแต่งรอบคันเลยเพราะมันเป็นดำแดงทั้งเซ็ตเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับผมมีเป็นแบบท่อคู่ diffuser สีดำแดงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือจะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วย มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับตัวนี้อันนี้จากมุมด้านหลังนะครับ นี่รอบคันประมาณนี้มีคิ้วกันสาดให้นะครับผม นี่ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน นี่ครับด้านใน รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นตัวนี่ครับเบาะผ้านะครับเบาะผ้าคุณภาพดี นะครับผม แล้วก็ด้านข้างเป็นแบบนี้ครับ กระจกด้านข้างกระจกปรับมองรถด้านข้างก็คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคุมจากคนขับได้เลยนะครับผมอันนี้มีระบบ traction control นะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทไขสตาร์ทนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับผมสามารถกดรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ มีหน้าจอนะครับแบบทัชสกรีนนะครับตัวนี้รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัวนี้มีนี่ครับมีกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย นะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็นี่ครับกว้างขวางนะครับผมนั่งสบายครับคนหลัง นั่งแบบเหลือๆเลยเด็กนั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งสบายเหมือนกันเด็กยิ่งสบายเลยตัวนี้ นะครับ ไปดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวด้านท้ายเนี่ยก็คือ เป็นที่เก็บสัมภาระ โอ้โห นี่ครับ เข้าไปนอนได้2คน ตัวนี้นะครับ นี่เป็นด้านท้ายนะครับ กระจกด้านหลังมีแบบเป็นระบบไล่ฝ้าด้วยนะครับผมตัวนี้ ให้ดูด้านในอีกรอบหนึ่ง เกียร์ออโต้ CVT นะครับผมขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับ มองจากด้านนอกก็ประมาณนี้เลยครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับผมตัวนี้แอททราจนะครับประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ราคาไม่แพงเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันนะครับว่ามีโปรอะไร ให้บ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือโปรก็คือแถมทั้งหมด แถมไปเลยที่พาชมเมื่อกี้นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยจะได้อุปกรณ์ติดตั้งเข้าไปครบแบบนี้เลยนะครับส่วนอยากจะเอาเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับว่าต้องการใช้เงินเท่านี้ต้องผ่อนเท่าไหร่ แจ้งมาได้เลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวอุปกรณ์ตกแต่งพวกชุดแต่งล้อแม็กอะไรพวกนี้ก็คือแถมให้ฟรีในโปรไปเลยแล้วก็ออกรถภายในเดือนตอนนี้นะครับผมฟรีบัตรน้ำมัน มูลค่า 10,000 บาทนะครับผมเป็นบัตรรูดนะครับของปั๊มปตท.อันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยออกรถไปแล้วจะได้รับบัตรภายในประมาณ 60-90 วัน เอาบัตรไปรูดได้เลยน้ำมันฟรีอีก 10,000 นะครับผมเฉพาะรุ่นแอททราจแล้วก็รุ่นมิราจนะครับผม ออกรถภายในเดือนนะครับผม ได้นี้ไปด้วยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะผมสามารถทักมาคุยมาสอบถามก็ได้นะครับผม add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์โทร 098-686-2234 นะครับผม ก็ทักมาคุยกันได้นะครับอยากใช้งบประมาณเท่าไหร่ต้องผ่อนเท่าไหร่ไหวไหมนะครับส่วนอุปกรณ์ก็คืออย่างที่บอกก็คือแถมให้ไปหมดเลยนะครับ ตัวสีตัวอะไรมาเลือกได้มาดูรถจริงมาทดลองขับที่โชว์รูมได้นะครับผมวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ